เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ นายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ร่วมออกเยี่ยมติดตาม การเปิดการเรียนการสอนออนไซต์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หลังเปิดภาคเรียนที่ 2 ปี 2564 ณ โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการออกเยี่ยมติดตามในครั้งนี้ พร้อมด้วยนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคณะแพทย์พยาบาลผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ในการนี้ มีนายชูชัยประทุมขันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ดร.เพิ่มพูนพงษ์พวงเพชรศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์และบุคลากรทางการศึกษาให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการดำเนินงาน ตามมาตรการการป้องกันควบคุมโรค และความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ในการเปิดการเรียนการสอนในสถานที่สถานการณ์ที่รับผิดชอบโดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อเวลา 8:30 น.ร่วมออกเยี่ยมติดตามให้กำลังใจ ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจุดฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอาคารสารกลางหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความเข้าใจความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้มารับบริการฉีดวัคซีน ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอายุ นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์วางแผนการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโรคโคโรนาไวรัส 2019 ให้ครอบคลุมประชากรทุกกลุ่มเป้าหมาย80% ขึ้นไปภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 โดยเริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นี้ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์
คุณยายอายุจักปีแล้วครับ
78
78 ปีมาแตะไสก่อนมาแตะบันข้อ
พ่อไม่ใช่ตลาด
บันข้อย่างตลาดเนาะ มื้อนี้ได้ฉีดวัคซีน
เข็มแรกจ้ะ
เข็มแรก
จ้ะ
เจ็บบ่
บ่
บ่เจ็บ นะครับบ่เจ็บเลย มาแตะบันข้อย่างตลาดเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เข็มต่อไปคุณหมอเพิ่นนัดแล้วบ่ยาย
จักว่าท่านดู
ว่าท่านดู
หลานเพิ่นพาไป
ที่
ร้านเฮ็ดให้ยังก็ดี
ครับผม
ไปจัดยาอยู่
โอเค ครับขอบคุณคุณยายมากครับผม